ซอกแซกมาก ยอดผู้สมัครเพิ่มขึ้นอีก10คนครับ แก๊งส่องแผนที่ก็ไม่มีทางรู้ เหมือนป่าละเมาะหลังหมู่บ้านอะไรเงี้ย ผมมาพระอาทิตย์ตกแล้วพระจันทร์ขึ้นสวนอย่างนี้เลย อ๋อ นี่ไงนี่ไง
นี่ อ่าฮะถ้าจะเข้าได้ต้องขึ้นไปอีกหน่อยพี่ใช่ครับ
กังหันลม อย่างเจ๋ง
ชื่อเมืองเท่มากแต่ว่าเป็นอำเภอที่ไม่มีสะดวกซื้อนะพี่
เมืองที่บริสุทธิ์ยังมีอยู่เป็นเรื่องดีนะ
เป็นอะไรที่แบบ ผมแบบ
หายากนะ หาพื้นที่ยากที่ไม่มีของกินแบบเนี้ย
<laughs> ใช่เหรอพี่ finisher แค่
คุณจะต้อง
45% ซึ่ง600 ไซโยกที่เป็นสนาม
อ่ะ
hard finisher 50% นะครับสวยมากนะครับพระอาทิตย์ขึ้นด้วย
ใครมาเช้าขนาดนั้น
พี่หมอป้อมไงพี่หมอป้อมมาตรงนี้ยังไม่มืดไม่
มีครับ พี่หมาป้อมไม่นอน
ปีศาจ
ยัง
ปีแรก
600 ป่าสักนะครับ ก่อนอื่นจะบอกว่าเราไม่ได้รักพี่วีเป็นพิเศษ แต่ว่าเพราะว่าอาทิตย์นี้มีงาน 600 ป่าสักคนเดียว
คือตอนที่ทำ300ป่าสักเนี่ยเราก็ไปได้แค่เขื่อนเพราะระยะมันบังคับได้แค่นั้นไปแค่สันเขื่อนแต่จริงๆเส้นไฮไลท์ของป่าสักเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ย100 โลคือถ้าเราไปวิ่งจากสันเขื่อนแล้วก็เลาะขอบน้ำไปแล้วก็ไปกลับข้ามสะพานแล้วก็วนกลับมาเนี่ย
อืม
ร้อยกว่าโลเป็นรูทที่สวยมากอ่ะ
อืม
จริงๆถ้าไม่ห่วงว่าระยะมันจะเกินเนี่ยก็จะเลาะน้ำมันเรื่อยเลาะไอ้ตรงนั้นเห็นไหมไอ้นั้นต้องเปิดวาร์ปมาเพราะว่าปีแรกเนี่ย 200 620 กว่ากิโลคนก็บ่นเพราะว่าไปเลาะไอ้ตรงนั้นแหละครับเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกตรงนั้นนี้ก็เลยต้องตัดทิ้งไปเยอะเหมือนกันเสียดายนะสตาร์ทจากอบต.คลองสาม
อืม อาๆ ๆ ครับผม
ปลอดภัยที่จอดรถมีรปภ.มีอะไรมีห้องประชุมให้ นักปั่นต่างจังหวัดมาพักแรมท่านนายกท่านก็เอื้อเฟื้อมากก็คือเปิดให้เรานอนได้นะครับ
มีที่จอดรถนี่จอดกันยาวเฟ้ยเลย
มี อันนี้มีไม่ต้องห่วงนะครับก็คือมีเราบอกถึงจะนอกรั้วอบต.ว่าเถอะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเขตดูแลของเขาแล้วก็ร่มรื่นโดยที่จอดรถสตาร์ทออกไปก็วิ่งเลียบคลองสามยาวเลยครับจนชนกับคลองระพีพัฒน์รถน้อยครั้งนี้ใช้ระพีพัฒน์น้อยสุดละปรับเหมือนกับ300ป่าสักที่ผ่านมาครับ อยู่ในระพีพัฒน์แค่ช่วงสั้นๆไม่ถึง10โล17โลตัดติดตรงคลองสามไป10โลก็ถ้าเกิดอยู่ระพีพัฒน์อยู่แค่7 6 6 7กิโลถ้าเปรียบเทียบกับ600กับ600ของปีนี้กับปีที่แล้วอันนี้คือปรับละ
ครับผม
ปรับเพื่อจะต้องหลบระพีพัฒน์หลบหนองแคเพราะช่วงนั้นคือใช้ไม่ได้แหละครับมันเจริญพอเจริญตรงไหนเจริญรถก็มาครับ ก็เลยต้องหลบหนีความเจริญออกมา
เออเราก็ต้องหนีความเจริญไปเรื่อยๆ
ใช่ก็หนีไปเรื่อยๆครับ
ถนนดีแล้วนะถนนตรงนั้นเขาเสร็จหมดแล้วอะแต่รถเยอะ
แต่ว่าโชคดีที่ว่า ไอ้ถนนแถวเนี้ยที่มันเป็นที่เรามาใหม่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันก็วิ่งไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าถนนมันไม่ดีพอเขาเจริญเขาก็ทำทางใหม่ได้อานิสงส์เขาไปด้วยเช่นนี้เป็นทางปูลาดใหม่ยาวๆล็อกขึ้นไปเพื่อจะไปทางอำเภอหนองแซงลายนี้แต่ว่า
ตรงนี้แต่ประมาณ100 เมตรครับพี่วิทย์
ไม่เยอะครับ
อ๋อ โอเค
มี
แต่ว่ามันข้อดีคือมันไม่มีรถเลยไงพอไม่มีรถเลยคุณจะไปวิ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาวิ่งตรงไหนก็ได้วิ่งกลางถนนวิ่งตรงไหนก็หลบไปหลบมาเอาปั่นกลุ่มก็ระวังนิดหนึ่งครับแล้วก็ไปตัดสุวรรณสองด้านบน
ดีครับเพราะว่าผมจำได้ว่าไอ้รพีพัฒน์นี่ก็โหดนะ เวลาขากลับอะ เวลาหมดแรงอะ 300 ทั้ง 300 ทั้ง
ใช่
600 อะ โคตรเกลียดเลยอะ
ใช่ใช่มันเป็นโอ้มัน
<laughs>
เดิมทีเราอยู่ในระพีพัฒน์ต้องเท่าไหร่20โลอ่ะพี่วิทย์ 20 กว่าโลมันก็อารมณ์เดียวกับ
ตรงๆ ก็ไม่ต่างอะไรจากเวิร์กพอยต์อะ
ใช่ใช่อารมณ์นั้นเลยครับตรงยาวๆอะไรเงี้ยหมดแรงมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนี่ไร้อารมณ์
ใช่
โคตรเกลียดเลยอะอันนั้นน่ะ
ครับอันนี้ก็คือ
ไร้จินตนาการไร้จินตนาการ
อันนี้จะดูดีหน่อยเพราะว่าเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่แล้วก็
ดีครับ
นู่นนะครับไปตัดสุวรรณศรตรงนี้ก็ระวังนิดหนึ่งอาจจะรถเยอะนิดหนึ่งเพราะมันเป็นถนนใหญ่ข้างบนนู่นเลยครับตรงสามเหลี่ยมนั่นแหละครับอันนั้นคือสุวรรณศรนะครับก็อยู่บนสุวรรณศรนิดเดียวครับแล้วก็เลาะขึ้นไปตรงนี้ก็ต้องเข้าไปหนองแคเหมือนเดิมเพราะว่า
ครับ
checkpoint แรกยังเป็นเวลาคาเฟ่อยู่ครับนั่นแหละครับติ่งนั่นแหละครับแต่ว่าไม่ใช่ถนนเส้นเดิม
อ๋อที่เดิม
ตรงนี้อยู่ 66ครับพี่ตรงนี้เขาจะทำทางแต่ว่าปั่นได้คือเขาขยายถนนออกไปก็จะมีเครื่องจักรบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
ครับผม นี่นะ
จะมีประมาณกิโลนึงก่อนที่จะเลี้ยวขวาจะเละนิดนึงแค่นั้น
เวลาคาเฟ่ครับ
วัดหนองในเหนือ
ครับ
checkpoint แรกครับเป็นมื้อเช้าที่นี้อาหารไม่แพงนะครับราคาข้างถนนเลยบรรยากาศดีออกจากเวลาคาเฟ่ตอนนี้ก็เส้นทางก็อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะมีเป็นถนนใหญ่เพราะว่าเราต้องข้ามสระบุรีผ่านเข้าไปในเมืองสระบุรีว่างั้นเถอะต้องไปตัดพหลโยธินเพราะฉะนั้นมันก็มีบางช่วงแต่ว่าเป็นถนนใหญ่ที่4เลนแต่ไหลทางกว้างมากรถเยอะนิดหนึ่งก็ปั่นได้ไม่ได้รู้สึกอัดหรือว่าอันตรายอะไรคือช่วงนี้มันก็เป็น
ครับ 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 อาทาง
เลยหนองแคออกมาเข้าตัวเสาให้ทีนี้มันจะต้องไปตัดพหลโยธินนะไอ้เส้นสีเหลืองๆนั่นคือพหลโยธินที่วิ่งมาจากสระบุรีมุ่งหน้าไปลพบุรีมันมีทางตัดทั้งสองด้านไป
ครับผม ครับ ครับผม
อ่า
ด้านบนครับ
อ๋อข้างบนโอเคโอเคครับ
เพราะว่าขากลับเราลงด้านล่างเพื่อจะไม่ต้องตัดเลน
ครับผม
ขาไปเราไปด้านบนตรงนั้นเป็นไฟแดงทั้งสองจุดนะครับข้ามไฟแดงก็ปลอดภัยพอข้ามปุ๊บก็เข้าไปอีกฝั่งก็เป็นถนนรองนะหลังจากนี้ไปเนี่ยคือเป็นโซนเป็น safe zone ละรถน้อยแล้วก็สวยปลอดภัยเลาะขึ้นไปอันนี้คือมุ่งหน้าไปยิงตรงไปเขื่อนเลยเป็นเส้นทางสาย audax แบบแท้จริงละทางพวกนี้คือสวยมากเริ่มมีเขาให้เห็นเริ่มมีอ่างเก็บน้ำรถน้อยแล้วก็มีวัดสวยๆหลายวัดหลักๆคือพยายามจะให้มันทับขาไปขากลับให้มันทับกันน้อยที่สุดแต่ตอนนี้ก็ขึ้นไปทางนู้นนะ
ครับ วัดถ้ำพระเจริญธรรมหรือวัดถ้ำปลา
วัดถ้ำปลาอาอันนี้จำได้
อันนี้ที่พี่บอกว่าสวยกิโลเมตรที่96
ครับ
ใช่
พอถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อๆนี่ๆๆๆ
นี่ยังสระบุรีอยู่เลี้ยวซ้ายปุ๊บก็เจอเลยที่มีเขามีวัดอยู่วันนี้สวยนะ
เออหินปูนแถวเนี้ยสวยเขาหินปูนแถวเนี้ยสวย
เป็นเขาหินปูน ก็เป็นถนนอย่างเงี้ยไปตลอดนะจนถึงเขื่อนเลยครับก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้คือเป็นไร่พื้นที่เกษตรนะครับไร่มัน
ถึง CP
ครับ
ไร่อ้อยแต่มันเป็นตรงนี้ผังมันจะเป็นบล็อก
ถนนเมื่อกี้ก็จะเริ่มไต่แล้วนะครับเริ่มไต่เนินเบาๆวอร์มขากันได้แล้ว
มันจะมีเนินซึมๆมาครับน่าเป็นเนินซึมๆขึ้นไปเรื่อย
โอ้มันยังไม่นับยังไม่นับอยู่แถวนี้เอง
ครับ
1% 2% นะถือว่าทางลาดพี่ต้น
โอ้โห
อาๆขึ้นเพิ่งเริ่มเออ
โอ้โหไม่คุยด้วยละ
เพิ่งเริ่มแค่นี้เอง
ไม่ถึง 5% นี่เรียกว่าทางลาดครับ
ใช้คำว่าวอร์มขาไงแหมขาอ่อน
ยังอยู่แค่นี้เอง เออ
ม
เอัอวอร์ม
นไม่บางทีก็ไม่รู้สึกนะแต่ว่ารู้ได้แล้วว่ามันหนืดอ่ะแล้วครั้งนี้คือปรับเดิมที
ตรงนี้
checkpoint 2เนี่ยจะเป็นสบายดีคาเฟ่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าร้านเขาเลิกกิจการแล้วก็ไปใช้กล้วยไข่ครับร้านเปิดใหม่ก็คือจุดกลับตัวของ300ป่าสักนั่นแหละถ้าใครปั่น300ป่าสักจะรู้ร้านสวยมากแลนด์มาร์คพ็อปเพิบถ่ายรูปเพียบแล้วเฮียเล็กเจ้าของเขาก็ welcome ตรงนี้ร้อยเท่าไหร่
128 130ประมาณนั้น
เปิดถึง
เก็บอะ
10.48 ถึง 15.36 ประมาณนี้
ถัดจากนี้ก็วิ่งทะลุสันเขื่อนแล้วครับตอนนี้เขื่อนก็ยังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปกตินะคือยอมให้เข้าได้แค่ช่วงตอนเย็นแต่เราไปยื่นหนังสือไว้ขอผ่านเพราะปกติเนี่ยคือถ้าเป็นกลางวันเขาไม่ให้ผ่านไม่ให้ปั่นสันเขื่อนนะแต่ตอนนี้คือประสานไว้ละ ก็ปั่นผ่านสันเขื่อนเข้าไปเลยครับทะลุสันเขื่อนไปออกอีกฝั่งหนึ่ง
น้ำเยอะน้ำน้อยครับ
น้ำค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่ถึงกับเต็มอ่ะ
ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วอะน้ำมันแบบน้ำแห้งๆเลยอะเขียวๆแบบว่าอย่างกับเอออย่างกับไม่ใช่เมืองไทยอะปกติเมืองไทยมัน
แต่ว่าช่วงก่อนถึงวัดพระองค์ขาวอ่ะมันก็อย่างนี้นะพี่เพราะตรงนั้นมันเป็นที่ดอนถ้าน้ำไม่เยอะจริงก็ยังท่วมไม่ถึงเป็นสันเขื่อนที่ยาวมากยาวจริง6
อ๋อโอเค
โล5 โลกว่าแล้วพอออกไปปุ๊บเนี่ยก็ออกนอกประตูเขื่อนก็แล้วก็ไปเลาะด้านข้างละหักซ้ายเลยนะตรงนี้หลายคนเลยนะเพราะว่ารูเข้ามันดูเหมือนกับเล็กๆพอหลุดเข้าไปในนี้ก็อีกอารมณ์นะครับมันอารมณ์แบบเป็น
อาโอเค เข้าทางนี้ไป ตรงเนี้ย
local พูดง่ายว่าเจองัวมากกว่าเจอรถอ่ะเพราะแถวนั้นชาวบ้านเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงทำไร่ทำฟาร์มทำอะไรกันก็หลบขี้งัวด้วยแล้วกันครับถนนตรงนี้ผมชอบมากเลยนะคือถ้าเป็นช่วงบ่ายอ่ะมันจะร่มตลอดเพราะมันมีแนวต้นไม้บังให้เราตลอดก็คือมันแล้วมันเลาะเราก็จะเห็นแบบทุ่งหญ้าแล้วตอนนี้มันก็จะมีร้านกาแฟมีอะไรเปิดใหม่มีแบบรถเป็นกาแฟเป็นแบบเอารถไปจอดทำร้านกาแฟตรงทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย ครับ แล้วถนนมันดียังครับตอนนี้
คือตรงเนี้ยมัน
ดีกว่าครั้งที่แล้วพี่วีหลายหลายช่วงเขาทำช่วง2-3 ปีช่วงโควิดนี่เขาซ่อมหลายจุดดีดีกว่า
ผมจำได้ว่าปีที่ผมไปก็มีโหดๆอยู่นะมีแบบว่า
ฮะ
อันนั้นคือลอกผิวเลยพี่อันนั้นคือแบบตอนที่ผมไปปั่นก่อนหน้าอาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้ลอกแล้ววันจริงมันลอกไม่เท่าไหร่มาฉีดน้ำอีกผมมาโดนบ่นหูชาเลยครับเพราะผมเองผมก็ไม่รู้ไง
ตึกๆๆๆๆเออ อ๋อเหรอ อ๋อแล้ว เออ ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นธรรมชาติเออๆๆๆ
มันมีเซอร์ไพรส์ของทุกสนามครับอันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็ดู
โอ๊ยแต่ตรงนี้สวยตรงนี้สวยหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
สวยตลอดเลยพี่ตรงนี้คือปั่นชิวๆไปได้เรื่อยๆแล้วก็มีเนินสลับนิดหน่อยให้พอแบบหอมปากหอมคอเหมือนปั่นรอบทะเลสาบอะไรประมาณนั้นนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฝนมาแล้วมันก็จะเขียวดูไม่แล้งอะครับพยายามจะเลือกให้มันจัดในฤดูฝนแล้วแต่ว่าฝนตกก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะอยากให้ตกนะครับบอกตรงทีนี้ถัดจากตรงนี้ไปอันนี้มีแลนด์มาร์คใหม่ครับน้ำตกวังก้านเหลืองมันจะมี 2 โซนเป็นโซนน้ำตกกับโซนลากูนไอโซนน้ำตกเนี่ยจักรยานมันเข้าไปไม่สุดก็เลยเลือกทางลากูนปั่นเข้าไปเจอป้ายว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนกับใช่ครับเป็นไอรูปเมื่อกี้เนี่ยพี่
วังก้านเหลือง อานี่ ครับ เนี่ยเหรอตรงเนี้ยเหรอ มันอยู่ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนในแผนที่อะ
เมื่อปี 2-3 ปีก่อนผมก็ไม่รู้นะพี่จนกระทั่งแบบเนี่ยพอมาสำรวจถึกๆจริงๆถึงได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีตรงนี้แบบน่าสนใจมากก็เลยเข้าไปดูพอเข้าไปดูว่าไหนๆมันก็ผ่านแล้วอ่ะผ่านด้านหลังก็แวะสักนิดหนึ่งเผื่อถ้ามัน
อยู่ตรงนี้ว่ะอาจ จะอยู่ตรงนี้
จังหวะถ้ามันร้อนๆจริงๆเนี่ยไปแช่น้ำสักแป๊บหนึ่งก็ค่อยไปต่ออย่างนี้ก็ยังดี
เนี่ยๆอาจจะอยู่ตรงนี้พี่เนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นตรงเนี้ย
มันมีรูปน้ำตกนะครับพี่
นี่ครับนี่ครับ
ข้างในสวยนะถ้ามีเวลาไม่ต้องรีบมากก็ไปแช่น้ำมีอาหารมีอะไรสไตล์คล้ายๆเจ็ดสาวน้อยแหละอย่างนี้เลยครับแต่ตรงนี้ต้องเดินลงไปครับตรงนี้ต้องเดินลงไปอีกโซนหนึ่งต้องถ้าเป็นโซนลากูนนี่คือจอดจักรยานแล้วก็เห็นเลยครับอันนี้คือโซนที่จะไปให้เซลฟี่ครับ
อย่างงี้เลยเหรอ นี่เอา นี่เอา อ๋ออัน โอ้อันนี้ซอกแซกมากอะ ซอกแซกมาก
สวยนะพี่ถือว่าแล้วช่วงนี้มีน้ำด้วยครับ
ใช่ โอ๊ยอันนี้ซอกแซก
อันนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่
อันนี้ต้องยอดผู้สมัครเพิ่มขึ้นอีก10คนครับ <laughs> จากโอ้อันนี้ของใหม่ของนี่มันตอนก่อนก็ปั่นผ่านก็ไม่รู้เนี่ยแล้วดูเนี่ยตรงเนี้ย
ปั่นผ่านด้านหลังไงพี่เมื่อวานก็ทุกทีเราผ่านด้านหลังไปเลยเนี่ยเห็นไหมเลาะน้ำผ่านแล้วไปออกข้างหน้านิดเดียวก็จะออกละ
นี่ขนาด ถ้าเป็น ใช่ๆๆแต่ พวกแก๊งส่องแผนที่ก็ไม่มีทางรู้เพราะอันนี้ดูไม่มีพิเศษไม่มีความพิเศษอะไรเออ
ดูไม่ออกเลยเพราะว่ามีอุทยานอยู่ตรงนั้น
เหมือนป่าละเมาะหลังหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อะไรประมาณนั้นนะพี่มันเห
<laughs> ไม่มีทาง
มือนอารมณ์น้ำตกตายายของ300คือไอเดียนี้มันมาจากไอ้300ป่าสักก่อนแหละว่าเฮ้ยมันมีน้ำตกทำไม600ป่าสักมันไม่มีวะทั้งที่มันก็ใช้เส้นทางคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแต่วังก้านเหลืองนี่คือมันไม่ได้โด่งดังเหมือนอย่างเจ็ดสาวน้อยอะไรไง
คือถ้า เออ อืม
แต่ความสวยงามไม่ได้แพ้กันเสาร์ที่ก็คนอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะถ้าเกิดในโซนน้ำตกนะแต่โซนลากูนก็ไม่เท่าไหร่
อา
ตรงนี้ทางจะเป็นแบบนี้ก่อนเราจะเลี้ยวซ้ายพอเราเข้าน้ำตกตรงไปแล้วเราจะเจอพระองค์นี้นะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเราจะเห็นอันนี้แล้วเราเดินไปจนสุดเลยครับเขาอนุญาตให้จูงจักรยานเข้าไปแล้วเราก็จะเจอป้ายนี้โอเคพอเจอป้ายนี้นะครับเราก็จะเห็น
ครับผม อ๋อ ครับ
แล้วไปเซลฟี่กับป้ายนี้ครับ
ต้องเสร็จ
เซลฟี่ป้ายนี้แล้วก็จักรยานจอดด้านหลังนี้
โอเคครับ อ๋อจากป้อมนี้ป้อมโอเค
ใช่ ครับป้อม จากป้อมตรงนี้เนี่ยลงไปก็เป็นน้ำตกแล้วพี่
ด้านหลังป้อมมันก็เป็นลากูนนะพี่
จักรยานจอดด้านหลังนี้ได้ครับจะมีรปภ.ดูแลให้อาหารอยู่ด้านบนก่อนองค์พระ
โอเค ครับผม พุ่งเข้าไปพุ่งใส่เข้าไป
ครับครับก็สั่งอาหารอันนี้ก่อนแล้วก็ไปไหว้พระแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
ครับ
Checkpoint ต่อไปเป็น checkpoint 3ก็รามสนธิก็จะมีแบบซ่อมผิวจราจรบ้างเล็กน้อยนิดๆหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหาการปั่นนะครับอาจจะหงุดหงิดนิดหน่อยแต่ว่าปั่นได้
ปั่นได้สบาย
ปั่นได้
อาจจะมีทำบ้างนะฮะเลี้ยวขวาตรงนี้คือรามสนธิแล้วครับวิ่งไปอีกประมาณไม่ถึง10โลก็จะเจอ
ไม่มีอะไร
checkpoint เป็นปั๊มปตท.แหล่งโหลดพลังงานก่อนไต่เขาครับควรจะไปถึงตรงนี้ก่อนมืดคือก่อนตะวันตกดินไปถึงสัก6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยกำลังโอเคเพราะว่า
ใช่ถ้า
stage ต่อไปมันเป็น stage เขาไงแล้วที่ห้วยหินฝนก็ยังเป็น
ใช่
checkpoint อยู่จุดกลับตัวยังเป็น checkpoint นะครับเพิ่งมีระยะไต่อยู่ประมาณสักรวมๆ100
ครับ
โลนี่ก็ไต่รวมๆพัน216ไป300 304เนี่ยตีซะว่า90 โล90 โลนี่ไต่1,100เป็น
โอเค
hard อะครับพอออกจากปั๊มปุ๊บเนี่ยปุ๊บก็เริ่มไต่อันนี้คือยกระดับขึ้นไปเทพสถิตก็คือชัยภูมิตัวชัยภูมิเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มันสูงกว่าชาวบ้านใช่ครับอันนี้คือแด
ครับ ภาคอีสานแล้วล่ะเอออันนี้คือ
นกังหันลมชัยภูมินี่กังหันลมเยอะกว่าเพชรบูรณ์นี่นะครับ
ตรงนี้
เยอะมากถ้าเกิดใครไปยังไม่มืดเนี่ยก็จะได้เห็นกังหันลมแต่ถ้ามืดแล้วก็ไม่เห็นนะครับแล้วตรงนี้มันมีจุดหนึ่งที่เราต้องบอกไว้ก่อนช่วงเนี้ยช่วง
ใช่
stage เนี้ยมันจะมีทำทางอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ตรงที่เขาทำถนนเนี่ยนะครับจะเริ่มประมาณกิโลเมตรที่226แต่ว่าที่ผมไปมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีไหลทางถนนมันก็กว้างมากพอที่10ล้อใหญ่ๆ2คันสวนกันแล้วเราไม่เป็นอะไรจะมี
ครับ
barrier บางส่วนเสร็จแล้วบางส่วนก็จะให้เป็นทางเบี่ยงแบบเมื่อกี้ไม่น่ากลัวอะไรครับพี่จนกระทั่งถึงกิโลเมตร
เข้าไป
232แล้วให้ซ้ายไปเพราะตรงนั้นอันตรายกว่าแล้วทางก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
โอเคครับ โอเคเข้าใจแล้วครับคือ
อ่าฮะ
มันเป็นทางขึ้นถนนแต่ว่ามันก็ไม่พลุกพล่านแต่ว่ามันทำทางเอาที่ดีอะควรขึ้นตอนกลางวันตอนมีแสงเพราะถ้าขึ้นตอนกลางคืนแม่งจะเครียดเข้าไปอีกยิ่งทำถนนด้วย
ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ยังปัดได้เพราะถนนกว้างแต่มันมีก่อนถึงเทพสถิตประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับถนนเริ่มแคบลงมีทางเบี่ยงตรงนี้คือตัดสินใจหลังจากที่ขึ้นไปดูหลังจากที่พวกพี่เสือพี่เอ็กซ์พวกนั้นคือเขาไปปั่นมาเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันตราย
ครับ
ตัดสินใจใช้เบี่ยงครับหลบตัวเมืองเทพสถิตนะเพราะฉะนั้นคือใครที่ไปหวังพึ่งเซเว่นเทพสถิตนะครับถือว่าเป็นเซเว่นสุดท้ายก่อนมืดแล้วกันพอไปหลังจากนั้นมันจะเป็นร้านค้าชุมชนจนถึงจุดนอนเลย
ครับผม แต่คราวนี้เราไม่เข้าแล้วจะเป็นยังไงครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นคือ ตอนนี้เราไม่เข้าแล้วพี่เลี่ยงเข้าแล้วตรงนี้เป็นทางจีนะครับบอกเลยมีทางจีประมาณสักกิโลหนึ่ง
อะไรอย่างงี้เหรอครับ
เป็นทางเล็กๆไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยลากรูทผิดหรือเปล่าหรือว่าหลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้หลงนะเจตนาเลี่ยงเพราะช่วงนั้นมันเป็นทางเบี่ยงแล้วก็ถนนแคบทำถนนแล้วก็มีทางเบี่ยงแล้วก็ไหลทางไม่มีแล้วมัน
ใช่ครับ
โอเค
จะเป็นช่วงที่รถต้องเร่งความเร็วขึ้นเนินครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงคือตัวเมืองเราก็หลบ
นั่นแหละครับ คือก่อนหลบเนี่ยเราจะเจอทำถนนมาก่อนนะครับทำถนนมา2-3
อาๆๆ
กิโลละแต่ว่าไอ้ช่วงที่ต้องหลบเนี่ยต่อไปเนี่ยมันเป็นเบี่ยงละมันไม่ใช่แค่ทำถนนอย่างเดียวมันใช้เป็นทางเบี่ยงก็เลยต้องหลบ
ใช่ เถื่อนเกิน อา
แล้วเซเว่นมันจะอยู่ตรงเนี้ยซึ่งเพราะฉะนั้นคือถ้าใครต้องการเซเว่นเนี่ยพอโผล่ปากทางต้องเลี้ยวขวามาทางโรงพยาบาลย้อนมานิดหนึ่งถ้าหมายถึงว่าถ้านี้นะครับถ้าไม่นี้ก็ไม่เป็นไรเลี้ยวซ้ายไปเลย
โอเค ครับผม ถ้าไม่เอาเซเว่นมีร้านสะดวกซื้อตรงนี้ไหมครับ
ตรงนั้นปุ๊บตรงนั้นมีร้านค้าครับ 2-3 ทุ่ม 3-4 ทุ่มอะไรเงี้ยยังพอมีร้านค้าชุมชนเปิดอยู่
ให้ตุนจากปตทดีกว่าพี่เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมืด
โอเค
เขาเรียกอะไรอ่ะต้องวางแผนเรื่องเสบียงแล้วเพราะว่ามันเป็น stage เขาแล้วก็เป็นกลางคืนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยจากลำสุทธิเนี่ยคุณต้องอิ่มเพราะ
อ่า
ถูกต้อง
คุณต้องไปอีก100 โล stage เขาอ่ะแล้วจะไปหวังพึ่งอะไรก็คือเตรียมเสบียงจากลำสุทธิเลยปลอดภัยสุด
โอเค ออกไปปุ๊บก็เจอโรงพยาบาลเทพสถิตอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับประมาณโลเดียวปั่นได้สบายฝนตกก็ปั่นได้
โอเค
ก็ตรงนั้นกังหันลมเพียบเลยพี่แถวเนี้ย
อ๋อ ที่มองย้อนไปแล้วเห็นกังหันลมใช่เปล่า
ใช่ครับไม่คือ
นี่ผม
ใช่ครับ
ทั้งเส้นเลยเนี่ยต่อไปหลังจากนี้นะครับก็คืออันนี้คือเส้นกังหันลมอันนี้ใช่เส้นนี้แหละครับ
นี่ นี่ผมมาทางนี้ ทางมองย้อนกลับไปเลยตอนพระอาทิตย์ตกได้
คือจากเทพสถิตไปมุ่งสู่อุทยานแห่งชาติไทรทองเนี่ยเส้นนี้คือเป็นเส้นที่มีกังหันลมเยอะมากเป็นร้อยต้นนะครับ
ครับ อืมแล้ววันนั้น
แต่ว่าถ้ามืดแล้วมันก็มองไม่เห็นไง
ผมมาพระอาทิตย์ตกแล้วพระจันทร์ขึ้นสวนอย่างงี้เลยอย่างเท่ๆเลย
ตรงนี้ก็ 230โลแล้วเนาะ
เท่เลยเนี่ยจำได้ถนนนี้แหละ
ถ้าอยากไปถ่ายใกล้ๆถ้าอยากไปถ่ายใกล้ๆทางจีตรงนั้นก็มีเลี้ยวซ้ายไปประมาณ200เมตรก็จะเห็นได้สัมผัส
คือตรงทางจีมีแบบผ่านกังหันลมเลยนะพี่ไอ้ที่หลบเข้าไปเมื่อกี้เนี้ย
อ่าฮะ
เพราะรูปนี้ไงรูปนี้มันใกล้กังหันลมมากผมเลยจอดถ่ายแสดงว่าตรงนี้ต้องมีกังหันลม
นั่นแหละทางจีนั่นคือผ่านจะเจอกังหันเลยครับ
โอ้พี่
นั่นคือ
เดี๋ยวเราส่องดิ
ไปไวนะเนี่ย
ถ้าไม่มืดจะได้เห็นวิวนี้
ส่องซิมีกังหันลมไหมเนี่ย
แถวนี้มีกังหันพี่
เดินหน้าไปอีกพี่เดินหน้าไป
มีพี่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อีก อ่าฮะถ้าจะเข้าได้ต้องขึ้นไปอีกหน่อยพี่
กังหันลม อ๋อนี่ไงเข้าทางนี้อุ๊ยอุ๊ย
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเจ๋งนี่นะครับก็คือเข้าทางนี้อ้อ
ใช่
ง้อ
ไม่ต้องรีบเข้าไปก็ได้มีเยอะมีเยอะ
อ๋อมีดูจนอิ่ม
เพราะเทพสถิตนี่คือดินแดนกังหันลมอยู่แล้วครับงั้นคือถ้าเป็นไปได้อยากเห็นกังหันลมก็ไปให้มันเร็วๆหน่อยอย่าให้มืด
กับขอบ
พอเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายจากโรงพยาบาลกิโลเมตรที่236ประมาณนี้นะจะทำถนนช่วงละประมาณ100เมตรคือเขาทำฝั่งเดียวอะฝั่งขวาแต่มันจะมีกรวดมีอะไรกระเด็นมาบ้างหรือเขาลอกถนนคือเขาทำเป็นช่วงช่วงสั้นๆสั้นๆตลอดพี่ประมาณ6ช่วงให้ระวังนิดนึงเพราะบางช่วงมันเป็นทางลงเขา
โอเค
แล้วบางช่วงก็มืด
ถัดจากนี้ไปก็เข้ารูทเดิมครับเหมือนเดิมตรงนี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนมุ่งหน้าอุทยานแห่งชาติไทรทองตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครมามืดเนี่ยเตรียมเสบียงจากลำสุทธิเลยเพราะว่าถ้าจะมาหวังเทพสถิตก็ต้องย้อนมาเซเว่นนิดหนึ่งโลกว่า
เออ ไม่มีเลยเพราะตรงนี้แบบไม่มีตึบ
ไม่มีแล้วครับจากจนนี้จนถึงวัดห้วยหินฝนเนี่ยไม่มีอะไรเลยถ้าคุณไม่มีเสบียงมาเนี่ยอาจจะต้องไปอย่างปีก่อนเนี่ยหลายๆคนไปรื้อร้านค้าไปหาน้ำ
ไม่ อืม
<laughs> มีร้านค้าที่ก็เป็นแบบร้านค้าชุมชน
70 โลนะราวๆ70โลนะ
แล้วเป็น stage เขาด้วยนะครับร้านค้าชุมชน
แต่ถ้า ห้วยหินฝน
2-3 ทุ่มยังหาได้ครับแต่ถ้าหลัง4 ทุ่มไปแล้วนี่อาจจะลำบากนิดนึง
ส่วนใหญ่เขาปิด 4 ทุ่ม
ผมจำได้ว่า ผมจำได้ว่าไม่มีอะไรเลยอะอัดมายาวๆแล้วเหมือนผมจะหิวน้ำหิวอะไรด้วยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจริงๆ
ใช่ครับ เนี่ยคนไปยกกันตรงนี้เยอะมากเพราะว่าวางแผนผิดไงความอดอยากแล้งแค้นของ คือตรงนี้มันไม่มีเซเว่นไงเทพสถิตคือเซเว่นสุดท้ายแล้วซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ผ่านด้วย
ใช่
ตรงนี้เราต้องเตือนให้เขาคุณเจอร้านไหนคุณแวะก่อนคุณแวะก่อนอย่าไปคาดหวังข้างหน้าเพราะมันห่างมาก
ใช่ อืม
อันนี้ก็ไปเรื่อยเลยครับยันนู่นเลยครับไสทองไสทองไสงามนู่นแหละครับเส้นนี้คือถ้าเป็นกลางวันที่สวยนะสวยมากเพราะว่าเป็น
ครับพี่ ครับ สวย
rolling ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้คือจากตรงนี้ไปเนี่ยก็คือไต่เขาละไต่เขาชุดสุดท้าย270โลจนถึง300โลเนี่ย
โอเค
stage เนี่ยคือตรงนี้คือไต่ค่อนข้างหนักละ
มี 3ลูกอะ
ครับ จะมีแชมโปขึ้นตรงนี้ประมาณ2ชุดอะครับชุดใหญ่ๆอยู่นี้แหละครับแล้วยอดตรงนี้คือยอดนี้ที่เห็นเนี่ยคือพังเหยก่อนที่จะไหลยาวๆไปภักดีชุมพลนั่นแหละครับ
เออๆ 2 ลูกเนี่ย ชื่อแถวนี้เท่มากเลยนะ
ชื่อเมืองเท่มากแต่ว่าเชื่อไหมครับมันเป็นอำเภอที่ไม่มีสะดวกซื้อนะพี่
เท่มากเลยนะไม่มีสะดวกซื้อเนี่ย
อำเภอภักดีชุมพลนะอำเภอไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นไม่มีร้านสะดวกซื้อนะครับ
เมืองที่บริสุทธิ์ยังมีอยู่
เป็นอะไรที่แบบ ผมแบบเฮ้ยเจอเมืองแล้วภักดีชุมพลน่ะเราได้ยินชื่อมานานแล้วว่า
เออ
ชื่อเพราะติดหูแต่ไม่มีเซเว่นนะครับ
อาๆ
งั้นจะไปหวังว่าเฮ้ยภักดีชุมพลแล้วคุณจะไปหาอะไรกินง่ายๆไม่มีนะครับ4 ทุ่มไปแล้ว5 ทุ่มไปแล้วนี่คือร้านค้าปิดหมดนะครับตรงเนี้ยที่คดเคี้ยวเนี่ยฮะคดอันนี้คือไต่เขานะครับ
จำได้อันนี้แสบ
ไต่เขาแล้วก็มันจะมีจุดชมวิวตรงนั้นจุดสูงสุดอยู่นะฮะจุดชมวิวเขาพังเหยนะครับนั่นแหละครับตรงนี้คือจุดสูงสุดแล้วแล้วหลังจากนี้ไหลอีก5-6
แต่มันมืดนะใช่ไหม
กิโลยาวๆเข้าไปที่จุดนอนเลยครับตรงนี้ทางทำใหม่
อืม
ถนนดีแต่ยังไงก็ไม่ควรเร็วอยู่แล้วนะครับลงเขาเพราะว่ามันมีช่วงที่ลงแบบ 10% 12% อยู่
จำใช่ลงนี้แบบกำเบรกมือหงิกเลย
นะครับ 5-6 กิโลอ่ะพี่ไหลมาก็คือผ่านเข้าเมืองภักดีชุมพลแล้วก็เข้าไปที่วัดห้วยหินภักดีชุมพลก็อย่างที่ผมบอกชื่อเหมือนอำเภอใหญ่แต่ไม่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยครับเซเว่นยังไม่มีเลยครับ
ทีหนึ่ง เมือง เมืองที่อยู่ในตำนานครับเมืองนี้ยังไม่มีเซเว่นเย้
ไม่น่าเชื่อโอเคอันนี้คือวัดห้วยหินฝนก็เป็นจุดนอนนะครับพอออกจากห้วยหินฝนตอนนี้ตรงนี้คือใครจะนอนก็นอนได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คือปรับเป็น control ออกจากห้วยหินฝนเนี่ยมีเขาอีกลูกนี้ต้องไต่มาลูกเล็กสุดท้ายเนี่ยพอไต่ช่วงนี้แล้วช่วงที่ขาลงไงไหมตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับเพชรบูรณ์กม.ที่ประมาณสัก320กว่าแล้วก็จะเจออีกจุดหนึ่งที่มีต้องแจ้งเตือนตรงนี้คือลอกผิวจราจรนะครับประมาณ4กิโล5กิโลแล้วยังเป็นช่วง
ผม ครับ ครับ ทางลงด้วย
ลงเขา
นี่ตรงนี้
แถวๆนั้นนะฮะ
ดร็อปอย่างงี้เลยอะ
นั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้ชันเหมือนบางเหยลงประมาณสัก 6-7% อะไรพวกนี้แต่ไหลยาวเหมือนกันไหลเข้าเพชรบูรณ์ครับตรงนี้คือมีทำถนนต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งผมคิดว่านะหวังไว้ลึกๆว่าถึงวันงานอาจจะเสร็จแล้วก็ได้
อา เออ
เริ่มลาดฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ
คือทำไปเรื่อยซึ่งผมคิดว่าอีก10กว่าวันเนี่ยมันอาจจะเสร็จแล้วก็ได้นะแต่ตอนนี้คือถือว่าแจ้งเตือนไปก่อนแล้วกันเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เสร็จแล้วหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ไปทางลาบแล้วอีก20กว่าโลเข้าตัวเมืองวิเชียรบุรี
อาเนี่ย เนี่ยอันนี้มันมีถนนทางลงเออ วิเชียรบุรี
ครับเป็นเซเว่นครับเป็น control ก็คือหลังจากนี้หลังจากจุดนอนเผื่อใครจะนอนยาวๆตื่นเช้ามาแล้วค่อยไหลลงมาอะไรเงี้ย
ห้วยหินฝนเนี่ยปิดตี 3
เพราะฉะนั้นคือคุณถ้าจะนอนแบบ late ๆเลยก็ตีสี่ตีห้าค่อยออกก็ยังพอไหวเพราะว่าถัดจากนี้ไปเนี่ยทั้งวิเชียรลำนารายตรงนี้เป็น control มีเวลาแบบคุมอีกทีก็คือ checkpoint 5เลยไปถึงเขื่อนป่าสักเลยคุณต้องเช็คเวลาตัวเองนะอย่าเพลินจนกระทั่งไปหลุด
อ้อ
checkpoint ที่ checkpoint 5ไม่ได้
มีระยะทางให้ทำความเร็วตีตื้นตรงนี้ประมาณ180กว่าโล
ครับ
พอถึงวิเชียรบุรีแล้วก็เป็นเซเว่นก็ตรงนี้เป็นเขตเมืองแล้วไม่มีปัญหาแล้วหลายคนก็น่าจะเริ่มสว่างมาเช้าแถวๆนี้ละ
ครับ
ถนนดีหมด
เป็นทางรองทั้งหมดครับจนถึงนี่ครับปตท.ลำนารายเห็นไหมตรงนี้ก่อนถึงลำนารายเนี่ยโผล่มาถ้าตรงนี้คือ warp ไปเส้นลำสนธิมันนิดเดียวเองนะคือถ้าใครจะกลับใจเนี่ยคือแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วนอนลำสนธิแล้วไม่อยากเสียค่ารถยกนะครับแนะนำให้นอนที่ลำสนธิคือคุณนอนได้ทั้งคืนเลยอะแล้วเช้าคุณมาดักเพื่อนอยู่ตรงเนี้ยปั่นกลับ
อืม ว้า
นอนที่ลำสนธิ
ถ้าแบบนั้นก็
ก็คือจะเหลือแค่400 ป่าสักตัด stage เขาไปอะไรเงี้ย400กว่าป่าสัก
สิงห์ป่าสักอา
<laughs> หลายคนบางคนเขาก็นอนที่ลำละลายนะพี่เพราะว่ามันหาง่ายราคาถูก
ครับ
แล้วถ้ามาไม่เกิน
ก็คือไหลมาลงตรงนี้ครับไหลมานอนที่ 400
ครับครับแล้วก็
ก็คือฝืนมาเลยครับมาถึงตรงนี้วันตีสองตีสามอะไรเงี้ยก็ว่าไปตอนนี้ถัดจากลำนารายณ์แต่นี้ก็กลับเข้ามาริมเขื่อนละเนี่ยครับก็กลับเข้ามาล้อน้ำละตรงนี้ก็เป็น
อืม
unseen จุดที่ต้องโหลดเสบียงสุดท้ายก็คือจุดตัดเห็นไหมตรงสะพานเป็นเหมือนกับเป็นตลาดปลาตลาดน้ำเป็นตลาดชุมชนตลาดปลาชัยบาดาลตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งที่คุณต้องโหลดนะครับเพราะถัดจากนี้อีก 30-40 โลเนี่ยเข้าไปเลาะน้ำริมเขื่อนเนี่ยไม่มีร้านค้าคือพูดง่ายๆว่าถ้าน้ำหมดเนี่ยก็ต้องขอชาวบ้านอย่างเดียวครับ
เออ เนี่ยสันเขื่อน ทรงประมาณเนี้ย ไม่มีอะไรเลยอะเขียวๆ
เนี่ยส่งอย่างนี้เลยครับแล้วมันเป็นแบบนี้คือไม่มีรถบ้านคนก็หายากนะ
ตรงเนี้ย ใช่ เนี่ยผมนอนตาย
อาจจะมีพวกมีงัวมากกว่ามีรถนะครับอะไรประมาณนั้นไม่มีร้านค้านะครับ30
ไปขอนอนตายกับทางอะใช่ๆ
กิโลตรงนี้ไม่มีร้านค้าเลย
ใช่ ๆ
แล้วก็จะพาไปดูเนี่ยครับทางรถไฟลอยน้ำก็คืออันนี้คือแลนด์มาร์คของป่าสักนะครับที่เขานั่งรถไฟไปเที่ยวกันถ้าเป็นหน้าน้ำนี่คือรถไฟวิ่งปิ่มน้ำเลยนะครับตรงนี้ก็ไปจอดถ่ายรูปเดินเข้าไปหน่อยเนี่ยสวย
ๆนี่
460
มากว่ามันจะเป็นโค้งของทางรถไฟ
ที่ กม. 460 นะครับ นั่นน่ะ มันคือตรงนี้ไงใช่ไหม
ถ้าใครมา เช้าพอดีตรงนี้สวยมากนะครับพระอาทิตย์ขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ใครมาเช้าขนาดนั้น
พี่หมอป้อมไงพี่หมอป้อมมาตรงนี้ยังไม่มืดไม่
มีครับ พี่หมอป้อมไม่นอนปีแรกก็
ปีศาจ
ยังไม่สว่างเลยครับมิสเตอร์ป่าสักนะครับพี่หมอป้อมเนี่ยขอพูดถึงหน่อยเพราะว่าปั่นทุกปีและจบทุกปีด้วยเอาเป็นว่าสถิติอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่ทราบสนามป่าสัก600ป่าสักเนี่ยเป็นสนาม
ครับ
easy นะครับเป็นสนาม easy แต่สถิติการ DNF เนี่ยเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์การปั่นจบ3ปีหลังนะครับสถิติที่รวบรวมมาเนี่ย finisher แค่ 45% ซึ่ง600ไซโยกที่เป็นสนาม
อะ
hard finisher 50% นะครับ
ข้อมูลใน
นี่ดู
นี่คือเอา 3ปีมารวมเลยนะครับเอาค่าเฉลี่ยของ3ปีมารวมเลยนะครับปีแรกนี่
เว็บมัน
18
คือยังได้ 50% นะครับแต่หลังจากนั้นคือต่ำ40หมดเลยครับ
ครับ นี่ปีนี้ 178 57
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ 3ปีรวมกันแล้วเนี่ย
102 ฉีก 5
finisher แค่ 45% ซึ่งมันเป็นสนาม easy ที่เปอร์เซ็นต์การจบเนี่ยน้อยมากน้อยกว่าสนามน้อยกว่า 600ไซโยกอ่ะ
ครับ อาๆๆ600 ยอด
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยไม่ง่ายนั่นคือคุณรู้อยากรู้ว่าวิธีเอาชนะสนามนี้ยังไงไปดูว่าพี่หมอป้องเขาทำไงนะครับ3 ปีจบทุกปีครับ
เพราะอะไร เพราะมันเป็นป่าสุกใช่ไหม เพราะมันร้อนใช่ไหม
มันร้อนมันแรงแล้วมันไม่มีร้านค้า
ข้างบน
คือร้อนเนี่ยไม่เป็นไรคือสนามไหนมันก็ร้อนพี่แต่อันนี้บางทีมันร้อนแล้วมันหาน้ำไม่ได้พี่ที่ผมต้องแจ้งเตือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยตลาดชัยบาดาลเงี้ยถ้าคุณมากลางวันแล้วมันร้อนแล้วใช่ไหมครับงั้น30
อืม อา
กว่าโลข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีร้านค้าเลยอ่ะคุณก็ต้องเตรียมก็คือคุณหาร้านค้าไม่ได้จนออกมาตรงทางตรงเนี่ยถึงจะเจอร้านค้าครับโอเค
อา อืมๆ เอาเป็นว่าสนามเนี้ยเจอมนุษย์เมื่อไหร่ต้องรีบเข้าชาร์จอะ
อ่ะ เรียกว่าเปี่ยวแล้วกัน
โอเค อืม
โอเคอ่ะกลับเข้ามาที่เขื่อนแล้วครับ checkpoint
ครับผม
5ไหมcheckpoint 5 เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
หอย 5
เลยปั่นเลยกล้วยไข่ตอนนี้เราจะทับทางเดิมนิดหนึ่งใช้กล้วยไข่ไม่ได้เพราะว่าบางคนมากลางคืนก็ต้องไปใช้เซเว่น
อา อาอืม
แล้วครั้งนี้เราปรับทางแล้วเดิมทีเราให้ไปทับ300ป่าสักขากลับแต่นี้เราปรับเพื่อไม่ให้มันทับ300ป่าสักมากเกินไป
CP5 เขื่อนป่าสัก 3 โมงเย็น ครับผม
ออกจากเซเว่นปั๊บปุ๊บก็ยิงลงมาเลยครับแล้วมาใช้ร่วมทางกับตอนขามานิดหนึ่งเพื่อจะกลับไปเข้า
ครับผม
route ขากลับแล้วครับไม่มีอะไรทับเส้นทางแล้วก็ไปแยกกันตรงนี้ครับตรงนี้คือแถว
อา ตรงพระพุทธบาทน้อย
พระพุทธบาทน้อยครับแยกมาเพื่อจะมาตัดข้ามพหลโยธินตรงนี้ก็สวยครับนะครับแล้วก็มาข้ามพหลโยธินจุดตัดตรงนี้เป็นไฟแดงเหมือนกันครับข้ามมาก็ยิงยาวไปเสาให้ไปหนองแคไปหนองแซง
โอเค นี่ทับแล้วนะ
อันนี้ก็ทับเส้นทางขามาตรงนั้นเป็น
ครับพี่
checkpoint สุดท้าย
เซเว่นใหม่เอี่ยม
เซเว่นเพิ่งเปิด
เซเว่นใหม่เอี่ยม CP6 เนี่ยแยกวัดพะเยา
CP6 checkpoint สุดท้ายแล้วครับคือ
โอเค
600ก็มี6 checkpoint
โอเค
ตามกฎบางคนน่าจะมืดแล้วด้วยซ้ำ
ใช่
ของอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ยิงยาวมาตอนนี้ก็กลับใช้ route 300ป่าสัก กับอบต.ครับไม่มีอะไรต้องแจ้งเตือนไม่มีอะไรช่วงนี้ได้หมดครับ
Route 300 ป่าสักเดิมๆนะครับ
อันนี้300ป่าสัก renovate ล่าสุด
ซึ่งนี่ ซึ่งก็ค่อนข้างจะทับซ้อนกับขาไปด้วย น่าจะปลอดภัย
ใช่
ครับผม
ปลอดภัยครับไม่มีอะไรก็คือเป็นทางรองละอันนี้คือปลอดภัยจนกระทั่งกลับมาคลองระพีพัฒน์กลับมาเข้าเลียบคลอง3กลับ finish จบก็อย่างที่บอกไว้ว่าความท้าทายก็คือเป็นสนาม
ครับผม ครับ
easy ที่แอบ hard นะครับเพราะว่ามี100 โล hard ซ่อนอยู่ตรงกลางประเด็นที่ทำให้มันยากก็คือเรื่องของความร้อนส่วนหนึ่งละเรื่องสภาพอากาศที่มันร้อนไอ้ร้อนเนี่ย
ใน
การพึ่งตนเอง
ผมว่า ปกตินะเพราะว่าคุณไปสนามไหนช่วงหน้าร้อนหรือช่วงที่มันแบบหน้าฝนก็ดีหรือหน้าหนาวที่มันไม่มีฝนไม่มีแดดมันเงี้ยมันร้อนอยู่แล้วประเทศไทยอ่ะแต่ถ้าร้อนแล้วคุณไม่มีจุดพักไม่มีน้ำไม่มีเสบียงอ่ะมันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ถอดใจนั่นคือตรงนี้ผมคิดว่านี่คือวิธีที่คุณจะเอาชนะสนามนี้ได้คือเรื่องตรงนี้เรื่องของการเตรียมเสบียงการเตรียมน้ำมีหลายจุดที่มันเป็นสุ่มเสี่ยงที่คุณจะหาไม่ได้ต้องระวังครับหลังจากนั้น
ครับ อืมๆ
นอกนั้นคือเส้นทางคือผมบอกได้เลยว่าทางลาบ500 โล
ราบ 500 โล แต่ว่าไม่มีร้านค้าอยู่ราวๆ 200 โล
อะไรประมาณนั้นแต่ปีนี้เนี่ยด้วยความเจริญนี่มันเริ่มเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็มีร้านค้ามีรถไปเปิดร้านกาแฟตรงทุ่งหญ้าสวาน่าอะไรน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วคาดว่าปีนี้น่าจะจบสักตั้งเป้านะผมว่าน่าจะได้สัก
เปลี่ยวแบบว่าต้องดูแลตัวเอง
70% นะเดี๋ยวยิ่งถ้าสภาพอากาศมันไม่ร้อนด้วยเนี่ยผมว่านะขอหน่อยเหอะให้มันเหมือน
คนเริ่มรู้กันแล้วงี้เหรอ
easy หน่อย
ในเว็บพี่วิทย์ลงไว้ว่า level normal เนี่ย
เ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มัน normal
normal ครับเป็น easy ครับ
ไต่ 2,700
เพราะมันไต่แค่ 200มันไต่แค่2,000กว่า
ตอนแรกมันอาจจะ
นี่
3,000 กว่านิดๆนึงมั้งผมถ้าจำไม่ผิด
อ๋อใช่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 พี่ต้นถ้าปีแรกเลยอ่ะ3,100เพราะว่ามันต้อง 620กว่าโล
3,100 เหรอ อ๋อใช่ใช่
มัน620กว่าโลมันก็เลยทำให้ระยะไต่มันบวกสะสมมันนิดหน่อยทะลุ3,000มันเลยกลายเป็นปักไว้
ใช่
normal แต่ว่าพอปีถัดมาเนี่ยเป็น easy ตลอดครับเพราะมันไต่แค่2,000กว่า
แล้วอย่างนี้ยังไงครับพี่วิทย์ต้องแก้ให้หรือว่าต้องปล่อยไปให้เป็น normal
ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าเอาเป็นว่ามันถ้าดูตรงนั้นแต่ว่าผมเคยเขียนบทความเรื่อง difficult index ไว้ว่าปัจจัยเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ระยะไต่มันมีปัจจัยอื่นเยอะมาก
คือคนบางคนเขาไม่รู้เขาเข้ามาดูในเว็บเนี่ยเราพูด easy แต่พอมาดูในเว็บเนี่ยมันดันเป็นปักไว้ว่า
มันมีคนมาแย้งใช่ไหม
เอาจริงๆ
ผมคิดว่ามันควรจะเป็น
ผมอิงครั้งแรกไง
rate ครั้งแรกมันเป็น normal แหละเพราะมัน3,020กว่าโลอ่ะ
สติ๊กเกอร์มันก็ทำไปแล้วอะไรทุกอย่างมันเป็นดีไซน์ตามครั้ง
ใช่ใช่ใช่เนี่ย โอเค
ก็
แรก
ครับ
โอเคนะฮะ
แต่คือ
อืม
เราพยายามจะออกแบบให้มันเอื้อกับทุกๆคนน่ะถ้าคนที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยสนามนี้ไม่ได้ยาก นะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่แล้วไม่ได้วางแผนคุณจะไป
ไม่ผมว่าผมเห็นว่าเป็นเรื่องดีผมเห็นว่าเป็นเรื่องดีนะที่มีสนามที่ไม่มีของกินหายากนะหาพื้นที่ยากที่ไม่มีของกินแบบเนี้ย
โดนกับดัก <laughs> ใช่เหรอพี่
คุณจะต้องดูแลตัวเองคุณต้องดูแลตัวเองไง
พี่วิทย์ปั่น พี่วิทย์ปั่นครั้งแรกว่าครับสนามนี้
มันก็เอาไว้สำหรับฝึกตนสำหรับอย่างกรณีไปเมืองนอกเนี่ยคุณจะไปหาร้านค้าอย่างบ้านเรามันไม่มีอยู่แล้วกลางคืนอะไรเงี้ย
ที่ครั้งแรก
เออ
ก็ไม่มีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ผมน่าจะครั้งที่ 2มั้งครับพี่
ผม
ของพี่วิทย์ครั้ง
ต้นผมน่า
ครับพี่ปั่นครั้งแรกอะครับ
ที่สองครับ
ครับ
พอลงมาจากจุดครั้งแรกเรานอนวังทอง
แต่พี่วิทย์เชื่อไหมครั้งแรกนี่คือเปอร์เซ็นต์จบเยอะสุดนะครับ
เออผมครั้งที่2อะ
ไม่ครั้งแรกเปอร์เซ็นต์จบเยอะสุดแต่ว่าโหดสุด
ครั้งแรกเนี่ยคือคน 200คนเนี่ยจบเกินครึ่งนะครับแต่
อ่า
อา
ครั้งต่อๆไปเนี่ยคือด้วยคนประมาทเรื่องอะไรก็แล้วแต่ด้วยความร้อนเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์มันต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ครั้งนี้ผมหวังว่ามันจะดีดขึ้นมาเป็นให้สมกับ
ไม่ครั้งแรก
index ของสนามหน่อย
คือครั้งแรกคนจบเยอะสุดแต่จริงๆแล้วมันโหดที่สุดโหดที่สุดก็คือจากช่วงมีพอเรานอนที่อบต.วังทองปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นช่วง100 กิโลเมตรที่ไม่มีร้านค้าจริง
ตรงนั้น checkpoint ห่าง90 กว่าโลนะผมจำได้
ๆอ่า ใช่กว่าจะมาถึงปตท.
เพราะว่าครั้งนั้นไม่ได้เข้า
อ่ะมัน ไม่ได้เข้าวิเชียรบุรี
วิเชียร
วิเชียร
มาเลยหลบแบบผ่าน stage เขามาใช้นี่เลยครับจากห้วยจากไอ้วังทองอ่ะวังทองกับห้วยหินฝนอยู่ใกล้กันนะครับ300กว่าโลก็อยู่ภักดีชุมพลอ่ะมาเซเว่น
อ่า แล้ว แล้วถนน
นี่เลยนะครับมาลำนาลายเลยนะครับ
ใช่แล้วถนนก็แย่กว่าเพราะว่าเป็นถนนที่ผิว
คือครั้งนั้นนะมันมีปัญหาที่เราต้องหลบ 10 ล้อพี่เพราะว่าเราไปจัดระอ้อย
ผิวยางมะตอยมันหลุดนะครับ สถิติเนี่ยกับความยากเนี่ยมันแย้งกันอยู่นึกออกไหม
อืม
มันแย้งอย่างพี่บอมเขาก็บอกเขาชอบอันแรกใครมาปั่นอันแรกเขาบอกเขาชอบอันแรก
อืม
ยังดีโหด
ประมาณเนี้ยก็คือ แล้วทำไมคนจบน้อยจัง <laughs> เราอุตส่าห์ปรับให้ง่ายๆแล้วมีจุด finish นิดนึงพี่วีผมขออนุญาตท่านวีรศักดิ์
ใช่
ฮาดานายกอบต.คลองสามได้นอนในเย็นวันศุกร์แล้วก็เรื่องตอน finish สามารถเข้าไปนอนก่อนกลับได้ถ้าเขาเพลียอย่าขับรถกลับเลย
ก็คือพูดง่ายๆว่าขอไว้2 คืนนะ
ใช่ใช่ใช่
คืนก่อนไปกับคืนหลัง finish ก็คือพูดง่ายๆคืนวันศุกร์คืนวันศุกร์กับคืนวันอาทิตย์
อ่า ใช่ ใครเพลียก็อย่าเพิ่งขับกลับเลยนอนก่อนสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราอุตส่าห์ขอไว้ให้ได้แล้ว
ก็คือระยะ 400 600เนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับจักรยานนะแต่ว่าเกี่ยวกับว่าเราเพลียแต่ตอนเราจบเรา
อ่า โอเค
อืม
ไม่ง่วงไงแต่พอขึ้นรถไปแล้วมันง่วงเพราะฉะนั้นคือทางที่ดีเนี่ยจบปุ๊บนอนเลยก็ได้ครับแล้วตื่นมาอาบน้ำ
อืม อืม
อ่า
อาบท่าก่อนแล้วค่อยกลับเพราะเราเนี้ยเราขอห้องประชุมไว้ให้นอนอันนี้ก็ถือว่า ห้องแอร์นะครับเปิดได้
อืมนอนสัก 1-2 ชั่วโมงอะผมว่าช่วยกว่าช่วยเยอะ
ก็นอนได้ ก็ต้องพูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ต้องพูดกันไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเราจะ
ครับ
อืม
ตระหนักถึงตรงนี้ว่าการที่เราง่วงแล้วเราไปขับมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนเมาแล้วขับนะครับถือว่าประมาทเหมือนกัน
อืม ใช่ไม่มีสติไม่มีสติ
โทษฐาน ขาดสตินะครับซึ่ง
ใช่
มันผลลัพธ์มันเหมือนกันนะวิธีการไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าผลลัพธ์มันเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือถือว่า ไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนเมาแล้วขับนะครับโอเคฝากไว้ตรงนี้
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับพี่วิทย์
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ